ก็ไทยก็มาในชุดเก่งนะครับสีแดงนะครับส่วนมาเลเซียก็ชุดประจำของพวกเขาอยู่แล้วนะครับสีเหลืองเสือเหลืองมาเลเซียครับเอาละครับตัดบอลมาได้จังหวะนี้แล้วฉีดยาวโอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปนะครับจังหวะของปฏิตามูลโพครับ
จัดขึ้นครับเพื่อให้มีทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องแล้วก็เราก็คว้าแชมป์ได้ครับ
เอาครับดาริกาซัดจังหวะนี้แม่ก็ยังเบาครับเข้ามือของซิตี้จาม่าครับ ตั้งกันอยู่ที่หทัยชนก แล้วตวัดยิงเร็วแม่มุมแคบครับแต่ว่ายังติดเซฟครับบุธิตาเสนคราม
วันนี้เนี่ยสองคนที่ไม่มีรายชื่อคือณัฐมนต์ แต่ว่า
เอาครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับไหลเข้าไปแล้วเน่งๆโอ้โห
โอ้โห
ตามสูตรเลยครับแต่ว่าทางด้านของศศิชาครับยิงไปติดเซฟครับอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นทางด้านของจิรับประภานิ่มรัตนสิงห์นะครับกัปตันทีมของเราครับ
เราเริ่มแล้วครับ
แล้วจังหวะนี้ไหลมาแล้วซัดมุมแคบโอ้ยนึกว่าหายครับแต่ว่าปัดออกหลังไปได้ครับตั้งเซตกันใหม่ครับแพรพลอย มาที่ทางด้านเจนจิลาโอ้โห จังหวะนี้ได้ลุ้นเลยครับ ครับขึ้นเกมมาครับไทยแล้วโอ้โหตามน้ำครับแต่ว่าติดปลายมือนะครับจังหวะยิงของดาริกาครับตัดบอลได้แล้วย้อนกลับมายกขึ้นมาจังหวะนี้เอาบอลลงแต่ว่าโดนแย่งไปได้เอาละครับซนมาแล้วยิงทันทีโอ้โห เกือบไปเหมือนกันครับจังหวะยิงของอาซินดาซามรีครับ
ต้องชมพนิพากมลรัตน์นะครับ
แล้วตัดกลับมาไทยได้แล้วยิงจังหวะนี้ติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับเอาละครับขึ้นนำ1-0แล้วครับมุทิตาเสนครามครับเอาจนได้ครับโอ้จากจะเสียกลับมาได้ประตูครับ
โอ้โหเนี่ยครับกล้องจับมาที่ทีมงานของไทยเลยครับจริงๆอ่ะมุทิตามีโอกาสก่อนหน้านี้แล้วนะครับสุดท้ายทำได้ครับโอ้ได้ประตูที่ต้องการครับสำหรับแข้งโต๊ะเล็กสาวทีมชาติไทยครับ
ที่นั่งอยู่ด้านบนเมื่อสักครู่ก็บิ๊กป๋อมครับอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลไทยแล้วก็คุณสุทินบัวตูมนะครับผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนี่ครับดูเราไม่เห็นนะครับว่าเซตเกมขึ้นมายังไงแต่ภาพช้าตัดมาเนี่ยเป็นจังหวะซ้ำแล้วได้ประตูครับ
ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวของมุทิตาเลยครับคือพลิกหลบบินซี่อบิดินนะครับคือตอนแรกเหมือนจะไปไม่ได้นะครับ
เอาครับมาดูจังหวะนี้ครับหทัยชนก เทพคุณครับ ไหลกลับมาแล้วเกี่ยวซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยเอาละครับ2-0ครับเจนจิราบุปผาทำได้ครับ
โอ้โหลูกนี้เนี่ยต้องตัดเป็นไฮไลท์เลยครับ แม่หลอกจะยิงขวาแล้วแต่งเข้าซ้ายครับ ดูครับเนี่ยครับคือหลอกจะยิงด้วยขวาครับแล้วยกบอลข้ามผู้เล่นมาเลเซียแล้วเข้าซ้ายลูกนี้ครับแล้วบอลไปฉลับด้วยครับโอ้ทำให้ซิตี้จาม่านี่แม่ไปคนละทางครับ
หมดสิทธิ์เลยครับเจอลูกฉลับเข้าไปครับซัดด้วยซ้ายแล้วแม่ ฉลับ บ่นกันอุบเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกๆเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้นี่ก็เป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับอ้าวแล้วมาเลเซียได้จิ้มจังหวะนี้โอ้โห ยังติดเซฟครับเอาละครับ ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ2ประตูที่ขึ้นนำอยู่กระชากมาครับจังหวะของแสงระวีแสงระวีปาดมาจังหวะนี้แม่ยังได้ kick in ครับ ผู้ตัดสินสองนี่จาก ผู้ตัดสินที่3ครับฟิโนเกนอฟกินิต้าครับ ยิงจังหวะนี้ฉลับแล้วเรียบร้อยครับ โอ้นี่ยังพูดไม่ทันขาดคำโดนเม็ด3ไปแล้วครับแล้วคนที่ทำเข้าประตูไปก็เป็นดาริกาเพียรพายลุนเลยครับคนที่สัมผัสบอลในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของดาริกานะครับ
ครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้ตั้งใจเลยครับแบบนี้โอ้โหเป็นจุดนัดพบเลยครับ คือยัดมาตรงที่เสาแรกครับแล้วให้ทางด้าน
ดู
เนี่ยครับวิ่งเข้ามาชาร์จเข้าไปนะครับทางด้านของดาริกา
แม่คือลูกสูตรแน่นอนครับลูกนี้แล้วดูจังหวะแหวกขึ้นมาของไทยเปิดเข้ามาแล้วทับอินง่ายๆครับนี่เป็นประตูนำห่าง
ครับ
4-0 ครับที่เรามาได้ในครึ่งเวลาหลังครับ คือต้องชมแสงระวีมีขำเลยครับพาบอลมาครับ สุดท้าย เป็นหมายเลข14ครับศศิชาโพวงครับที่บวกสกอร์ให้ไทยครับนำ 4-0 นี่ก็เป็นบทสรุปนะครับของการแข่งขันฟุตซอลครับประเดิมสนามด้วยการถล่มมาเลเซียครับไป 4-0 ครับ